สำหรับปัญหาข้าวมีกลิ่นบูดในกระติกที่เพื่อนๆถามผมมานะครับ ปัญหานี้ผมก็เจอมาก่อน และคิดว่าทุกๆคนน่าจะต้องเจอปัญหานี้มาด้วยกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ให้นำกระติกที่เราล้างคว่ำจนแห้งแล้ว ให้นำน้ำส้มสายชูนะครับ มาฉีดหรือพรมก็ได้ ส่วนมากผมใช้เป็นขวดเจาะรูแล้วก็ฉีดบีบเอา แล้วก็ใช้กระดาษเทชชู่นะครับ เช็ดให้ทั่ว ให้น้ำส้มสายชูไปให้ทั่วกระติกภายในกระติกนะครับ ข้างนอกไม่ต้อง ทั้งในกระติกและฝากระติก 2 อย่างนะครับ ฝากระติกภายนอกไม่ต้องเช็ดนะครับ เช็ดแต่ภายในของกระติก การใช้น้ำส้มเช็ดกระติกนี้ใช้ก่อนที่เราจะนำข้าวมาใส่ไว้นะครับ ก่อนที่เราจะตักข้าวมาใส่กระติก อันนี้ถึงจะเช็ด แต่ช่วงที่เราล้างคว่ำไปก็ปล่อยไปครับ ปกติไปให้แห้ง เพราะเราก็ล้างคว่ำไปปกติอยู่แล้ว พอแห้งเราจะใช้จริงๆ เราถึงจะมาลงน้ำส้มสายชูเช็ดให้ทั่วอย่างที่บอกข้างต้นนะครับ ปัญหานี้แก้ได้เรื่องข้าวมีกลิ่นในกระติกได้ชัวร์ 100% ครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งอย่าใช้ผ้าขาวบางมาห่อ เพราะตัวผ้าขาวบางเองนี่แหละครับ ตัวดีที่จะทำให้ข้าวมีกลิ่น เพราะตัวจริงๆแล้วตัวผ้านั่นแหละครับมีกลิ่น แล้วมันพาให้ข้าวเรามีกลิ่นไปด้วย การใส่น้ำส้มสายชูใส่ไปกับน้ำที่เราแช่ช้อนทัพพีหรือถ้วยที่เราแช่ไว้นะครับ ที่เราใช้มาใช้ตักข้าว อันนั้นเราก็ใส่ด้วยใส่ไว้ในน้ำการใส่มากน้อยไม่ใช่ปัญหานะครับ บีบหนึ่งให้น้ำมีน้ำส้มสายชูอยู่ เวลาเราแช่ทัพพีหรือถ้วยตักข้าว แค่นี้ก็อยู่ได้ทั้งวันครับ เวลาเปลี่ยนน้ำเราก็ใส่ใหม่ แล้วตอนหุงข้าวเราก็ต้องใส่น้ำส้มสายชูไปด้วย ตัวผมเองก็ไม่ได้ใช้ว่าต้องใช้1ช้อนตวงหรือ2ช้อนตวงก็ใช้เป็นขวดเจาะรูแล้วก็บีบเอา บีบมากน้อยก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรครับ ไม่ทำให้ข้าวเรามีกลิ่นของน้ำส้มหรืออะไร จริงๆเทคนิคนี้เขาก็แนะนำกันมาเยอะอยู่ เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่ในการหุงข้าว แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูไป หลักๆเลยจะมีอยู่แค่นี้ครับ เช็ดกระติกด้วยน้ำส้มสายชูภายในกับฝา ส่วนข้าวก็จะไม่ได้ใส่เลยนะครับ ข้าวเวลาเด้งไปแล้วก็รอประมาณสักเกือบชั่วโมง คือให้เขาละอุอะไรปกติของการหุงข้าวของเรา เสร็จแล้วค่อยจะมาตักใส่กระติกอีกทีนึง แล้วกระติกของผมที่ร้านจะใช้อยู่ 2 ชุดครับ ถ้าชุดไหนหมด อย่างชุดตอนเช้าหมด อย่างตอนเย็นจะเริ่มใส่ใหม่ก็ทำแบบนี้แหละครับ ทาเช็ดด้วยน้ำส้มสายชู แล้วก็ใส่ไว้เตรียมรอรอบแรกหมด พอรอบแรกหมด เราก็เอาไปล้างไปคว่ำมันก็จะวนใช้กันอยู่อย่างนี้ครับ เป็นปกติ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการแก้ปัญหาข้าวไม่กิน นี่หายได้ 100% ชัวร์เลยครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆลองไปทำนะครับที่ถามมา